โอเค สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง MattSimpleAudio ด้วยนะครับ และในที่สุดก็ถึงคิวรีวิวหูฟัง full size ของเราแล้วนะครับ นั่นก็คือน้อง Oriole นั่นเองนะครับเนาะน้อง Oriole ของเรานะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวประสบการณ์การใช้งานนะครับของเจ้า Sivga Oriole นะครับเนาะหรือว่าน้อง Oriole นั่นเองนะครับ ก็หลังจากที่ได้ลองใช้มานะครับ ตั้งแต่ปีก่อนข้ามมาจนถึงปีใหม่ วันนี้ผมก็ได้ข้อสรุปเรื่องของเสียง แล้วก็วันนี้จะมาแชร์ให้เพื่อนๆ ได้รับชมรับฟังกันครับ ก่อนอื่นเลยก็คือ คุณภาพวัสดุ อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ แล้วก็อย่างที่มันเป็น signature อยู่แล้วของแบรนด์ Sivga เนาะแผ่น frame ของเขาหรือว่าแผ่นกรอบข้างหลังหูฟังของเขาส่วนใหญ่จะเป็นไม้เนาะเหมือนกับตัว Sivga Q ที่ผมเคยรีวิวไปนะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นกรอบไม้เช่นกันนะครับ ก็คือสวยงามมากเลยนะครับเนาะหูฟังหันได้ 180 องศานะครับ แล้วก็อย่างที่เห็นนะครับ มีความยืดหยุ่นนะครับ สูง แล้วก็วัสดุที่เขาเอามาเนี่ยครับ ต้องบอกว่าคุณภาพดีสุดๆนะ เดี๋ยวผมจะกดให้ดู เนี่ยครับเนาะความนุ่มของมันเนี่ย เห็นไหมครับ ความนุ่มของ padding ของเขาทำมาได้ดีมากเลยนะครับเนาะ padding ของตัว headband เนี่ยมันจะมาสุดที่ตรงเหล็กตรงนี้เนาะซึ่งบอก LR นะครับเนาะตัวเหล็กตรงนี้เป็นเหล็กหมดเลยนะครับโครงเป็นไม้เนาะแล้วตรงนี้ก็คือ padding ของเขาทั้งหมดเลยก็คือโอเคเลยนะครับเนาะตอนสวมใส่ก็คือสบายสุดๆนะครับใส่นานที่สุดตอนนั้น2 ชั่วโมงมั้งแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าโอเคเริ่มรู้สึกถึงแรงบีบแล้วก็ถอดออกมาพักนะครับ อันนี้ส่วนอันนี้เป็นสายนะครับ อันนี้เป็น 2.5 to 3.5 เนาะก็สายยาวมากนะครับ แล้วก็ตอนที่ใส่ฟังเพลงสายก็มีเสียง microphonic นิดหน่อยนะครับเนาะแล้วก็ตรงข้างใต้นี้จะมีเว้นอยู่นะครับเนาะก็โอเคนะครับ มีเว้นก็ไม่ได้ isolate เสียงได้เยอะขนาดนั้นนะครับ ใส่ข้างนอกคนข้างนอกก็ยังได้ยินอยู่ แต่หลังจากเปิดเพลงเท่านั้นแหละรู้สึกว่าโลกเป็นของเราคนเดียวเนาะ <laughs> ก็รู้สึกโอเคเลยนะครับ การตัดเสียงของหูฟัง full size ก็ดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็วิธีปรับไซส์ก็โอเคเลยนะครับ เป็นมันสไลด์อย่างนี้นะครับเนาะก็โอเคครับ ข้างหลังก็มีล็อกอยู่นะครับ อย่างที่เห็นเห็นไหมเอ่ย เห็นแหละ อ่ะ นี่นะครับ มันก็จะเป็นล็อกๆอย่างนี้นะครับ ก็ไม่ก้องแก๊งเลยนะครับ หูฟังไม่ก้องแก๊งเลยนะครับ ใส่เนี่ยนะครับ เนาะ มันก็ขยับได้นะครับ เนาะ มัน flexible มากๆนะครับ ก็ คุณภาพการสวมใส่ ดี ทีนี้มาเรื่องของเสียง ต้องบอกว่า เป็นหูฟังอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่มีความรู้สึกว่าเสียงมันค่อนข้าง แปลกนะครับเนาะ คือ เหมือนกับว่าเป็นหูฟังหลายบุคลิกนะครับ ก็พูดอย่างนั้นก็ไม่ผิดนะ เพราะว่าตัวนี้ผมรู้สึกว่าเป็นหูฟังหลายบุคลิกจริง ๆ นะครับ คือบุคลิกส่วนใหญ่ของมันบุคลิกที่เด่นที่สุดของมันเลยคือความสนุกของการฟัง เป็นหูฟังที่แบบ ฟังแล้วแบบอื้อหือสนุกสุดๆเลย เพลงร็อก เพลงอะไรแบบป๊อปร็อกอะไรเงี้ยอินสุดๆ มันสุดๆนะครับเนาะ แต่ว่าพอเอาไปฟังเพลงคลาสสิกปุ๊บเหมือนเปลี่ยนคน หูฟังเปลี่ยนตัว ต้องถอดออกมาดูว่าเอ๊ะหูฟังตัวเดิมหรือเปล่าวะ คือพอไปฟังเพลงคลาสสิกผมบอกเลยครั้งแรกที่ผมฟังผมขนลุกเลยนะ เสียงร้องแบบ อือหือ นี่เหรอคือหูฟังที่ตอนเอาไปฟังเพลงป๊อปร็อกมันสนุกขนาดนี้ แต่พอเอาไปฟังเพลงคลาสสิกแล้วมันแบบ โอ้ คือมัน Amazing มากนะครับเนาะ ส่วนตัวคือผม Amazing มากกับเสียงร้องที่เขาทำออกมา เนาะเสียงร้องผู้ชายโดยเฉพาะเสียงร้องผู้ชายที่เขาทำออกมา มันมีความแบบ sparkle มันมีความแบบระยิบระยับ แล้วก็แบบ เหมือนกับดึงดูดความสนใจสุดๆเลยนะครับเนาะแต่ว่านะความนุ่มของเสียงผมคิดว่ายังสู้ IEM บางตัวไม่ได้นะครับ ผมยังคิดว่า IEM บางตัวทำเสียงได้นุ่มกว่านี้นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ว่าตัวนี้ไม่นุ่มนะ ตัวนี้ก็ถือว่าค่อนข้างนุ่มเลยนะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยวแยกส่วนแยกย่านเสียงแล้วอธิบายทีละย่านแล้วกัน เพื่อนๆจะได้ไม่งงนะครับ ย่านเสียงของเบสเนี่ยต้องบอกว่าเป็นหูฟังที่ทำออกมาได้ไม่ เบสไม่เยอะเกินไปกำลังอยู่ในเกณฑ์ที่พอดีคนฟังได้ทุกแนวนะครับเนาะ ก็เบสมีความ dynamic โอเคดีนะครับเนาะไม่ได้เยอะจนบวมไปย่านเสียงอื่นนะครับ ฟังสนุก Impact ก็โอเคนะครับ เสียงร้องอย่างที่บอกครับ พอเอาไปฟังเพลง genre ที่มันเป็นเพลงที่ทำไว้เพื่อความสนุกเนี่ยก็ต้องบอกว่า เสียงร้องสนุกตามนะครับ เครื่องดนตรีก็สนุกตามนะครับ แต่พอไปฟังเพลงคลาสสิกมันก็จะเปลี่ยน mood เลยนะครับเนาะก็โอเคครับ เสียงร้อง ค่อนข้างนุ่ม แล้วก็ละมุนมีความ sparkle แล้วก็มีความกรอบของเสียงที่มันแบบ กำลังแบบอินกำลังดีนะครับ เสียงร้องกำลังแบบ เร้าใจ เพลงสนุกก็แบบเร้าใจ เพลงคลาสสิกก็แบบ ฟินเลยนะครับ หลับได้เลยนะครับเนาะส่วนเสียงย่านสูงต้องบอกว่า ค่อนข้างเฉยๆเนาะไม่ได้มีอะไรเด่นมากนะครับ ก็ทำออกมาได้ดี นะครับ ย่านสูงไม่บาดหูนะครับ แต่ว่ายังลบคมได้ไม่ยังรู้สึกว่ายังไม่สุด แล้วก็ความนุ่มของเขายังรู้สึกว่ามันยังนุ่มได้กว่านี้ ยังควรจะนุ่มมากกว่านี้เพื่อที่ มันจะได้เหมาะกับทั้งเสียงร้องที่หูฟังตัวนี้มันทำได้ แล้วก็เสียงเบสที่หูฟังตัวนี้มันทำได้ ผมยังรู้สึกว่าเสียงย่านสูงมันยัง ปรับได้มากกว่านี้อีกนิดหน่อย เพื่อที่มันจะได้ละมุนแล้วก็เข้ากับย่านเสียงอื่นมากกว่านี้นะครับเนาะ โดยรวมก็เป็นหูฟัง full size ที่ดี ตัวหนึ่งเลยนะครับเนาะ ก็ จะบอกว่าไงดีอ่ะ ก็โอเคแหละเนาะ มันฟังได้หลากหลายแนวนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้แบบดีที่สุดทุกแนวนะครับเนาะ สำหรับราคา เท่านี้แล้วก็ทำได้เท่านี้ผมรู้สึกว่าสมราคาเนาะ กำลังคิดอยู่ว่าจะให้ rank อะไรดีนะครับเนาะ ก็ ส่วนตัวคงให้ rank A นะครับเนาะ เพราะว่ายังไม่ได้แบบ หวือหวาอะไรขนาดนั้น ไม่ได้หวือหวาจนแบบ ให้ rank S ได้อะไรอย่างนี้นะครับเนาะ ก็ ใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ของ Holysai ไว้ด้านล่างนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณช่อง Holysai นะครับ ที่ส่งหูฟังตัวนี้มาให้ผมได้ลองเนาะ เป็น full size ที่ผมเคยรีวิวตัวแรกในช่องเลยนะครับ ซึ่ง เปิด full size ตัวแรกด้วยหูฟัง Sivga Oriole นะครับ น้อง Oriole ตัวนี้นะครับ ถือว่า ดีมากๆเลยนะครับเนาะ เพราะว่า เป็นอะไรที่ผมประทับใจอยู่นะครับเนาะ ก็สำหรับคลิปรีวิวคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆ คนไหนที่สนใจก็อย่าลืมไปตามใต้ description นะครับ แล้วก็ถ้าชอบคลิปรีวิวอย่างนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง MattSimpleAudio ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปต่อไป บ๊ายบาย